สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะชั่วโมงนี้เป็นวิชาการงานอาชีพนะคะเด็กๆวันนี้แปลกใจใช่ไหมคะว่าทำไมครูเป็ดต้องสวมแมสด้วยเนื่องจากว่าครูเป็ดไม่ได้อยู่ห้องนี้เพียงลำพังคนเดียวนะคะครูเป็ดมีคุณครูท่านอื่นนั่งทำงานอยู่ในห้องนี้ด้วยก็เลยต้องสวมแมสเสียงอาจจะดังไม่มากไม่ชัดเจนเหมือนที่ครูเป็ดอยู่คนเดียวนะคะเด็กๆก็พยายามตั้งใจฟังนะคะวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเราไปรู้พร้อมๆกันนะคะไปดูกันนะคะว่าวันนี้ครูเป็ดจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย สำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยของที่หนึ่งนะคะของใช้ในบ้านเรื่องการดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านกันนะคะเด็กๆจุดประสงค์สำหรับวันนี้นะคะเพื่อต้องการให้เด็กๆเนี่ยมีทักษะการดูแลรักษาแล้วก็ทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านนะคะ และต้องการให้เด็กๆมีทักษะการแก้ปัญหาในการทำงานนะคะทีนี้เด็กๆมาดูกันนะคะว่าการดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านเนี่ยครูเป็ดจะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆนะคะเป็นกลุ่มๆของเครื่องใช้ในบ้านนะคะเริ่มตั้งแต่กลุ่มของห้องนอนนะคะของที่อยู่ในห้องนอนห้องน้ำห้องน้ำ ห้องนั่งเล่นและห้องครัวนะคะ สิ่งของที่อยู่ในห้องแต่ละห้องนี้ถ้าจะสังเกตดีๆมันเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะอ่ามาดูกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ห้องนอนก่อน ห้องนอนของที่อยู่ในห้องนอนคืออะไรบ้างเอ่ยดูซิ เตียงนอนหมอนใช่ไหมคะอ่ามาห้องต่อไป ห้องน้ำในห้องน้ำก็จะประกอบไปด้วยเครื่องสุขภัณฑ์ฝักบัว เอ๊ะห้องอะไรนี่ห้องนั่งเล่นค่ะห้องนั่งเล่นจะประกอบไปด้วยโซฟาชุดรับแขกแล้วก็หมอนอิงนะคะ ต่อไปห้องสุดท้ายห้องห้องครัวห้องครัวเป็นห้องประกอบอาหารของครอบครัวในนี้จะประกอบไปด้วยอะไรนักเรียนดูสิคะหม้อหุงข้าวเครื่องปรุงรสและจานชามใช่ไหมคะที่อยู่ภายในห้องนี้ซึ่งครูเป็ดได้แบ่งเป็นห้องห้องภายในบ้านของเราตามตามห้องต่างๆนะคะของใช้ตามห้องต่างๆทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะจัดการกับ สิ่งของเครื่องใช้ในห้องต่างๆเวลาเราทำงานเราจะมีวิธีการจัดการยังไงบ้างนะคะ เราสามารถใช้ทักษะการจัดการในการทำงานบ้านได้อย่างเป็นขั้นตอนดังนี้นะคะครูจะยกตัวอย่างการทำความสะอาดห้องน้ำนะคะเด็กๆขั้นตอนแรกเลยก่อนจะทำความสะอาดห้องน้ำได้หนูจะต้องรู้จักการสำรวจแล้วก็วิเคราะห์งานเพื่ออะไรเหรอคะเพื่อให้การทำความสะอาดห้องน้ำของเราเนี่ยมันเสร็จ รวดเร็ว ไม่เสียเวลานะคะแล้วก็ประหยัดแรงงานด้วยโดยการที่ วิเคราะห์การทำความสะอาดห้องน้ำเนี่ยอาจจะมีการมอบหมายว่าให้ใครเป็นคนทำต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างในการทำความสะอาดห้องน้ำและนะคะควรกำหนดระยะเวลาด้วยว่าเอ๊ะถ้าทำความสะอาดห้องน้ำนี่ควรใช้เวลาสักกี่นาทีดีห้องน้ำคำนวณซิต้องมีการราดน้ำยาล้างห้องน้ำทิ้งไว้ขัดเครื่องสุขภัณฑ์ขัดพื้นให้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องการวางแผนการทำงานนะคะ ถ้าเราจะทำงานให้เสร็จเร็วเรียบร้อยสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจว่างานเราทำเสร็จเรียบร้อยแน่นอนเราต้องมีการวางแผนการทำงานค่ะ เป็นขั้นตอนนะคะว่าเอ๊ะเราจะทำความสะอาดยังไงก่อนเช่นขั้นตอนที่หนึ่ง ครูจะย้ายเครื่องใช้ในห้องน้ำออกมาก่อนนะคะย้ายออกมาให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นของใช้ในห้องน้ำทุกอย่างนะคะแล้วครูค่อยทำความสะอาดเครื่องสุขภัณฑ์ เช่นพวกอ่างล้างมือโถส้วม น้ำยาล้างห้องน้ำใช้น้ำยาล้างห้องน้ำในการขัดเครื่องสุขภัณฑ์นะคะ ขั้นตอนที่สองจะทำความสะอาดผนังพื้นห้องน้ำโดยการราดน้ำยาล้างห้องน้ำทิ้งเอาไว้นะคะแล้วใช้แผ่นใยขัดขัดตามฝาผนังให้สะอาดล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะเด็กๆ จัดวางของทุกอย่างเมื่อเราทำงานเสร็จเข้าที่ให้เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นการทำงาน และเราก็ต้องมาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนของการปฏิบัติงานและสรุปผลการทำงานว่าเมื่อเราทำความสะอาดห้องน้ำแล้วเราทำงานตามแผนที่เราวางไว้แล้ว ผลออกมาเป็นอย่างไรบ้างห้องน้ำเราสะอาด อย่างที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่าในการทำนะคะ และถ้าเราพบว่ามันไม่สะอาดเราจะต้องหาวิธีแก้ไขข้อบกพร่องอันนั้นว่าเราจะทำความสะอาดห้องน้ำของเรายังไงให้มันสะอาดอย่างที่เราต้องการนะคะ ทีนี้เมื่อเรามีวิธีการหรือขั้นตอนการทำงานแล้ว ประโยชน์ของการใช้ทักษะการจัดการในการทำงานเนี่ยมันมีประโยชน์นะคะเด็กๆเพราะมันทำให้เราทราบว่า เราจะทำอะไรเมื่อไรแล้วควรทำอะไรก่อนหรือหลังนั่นคือการวางแผนการทำงานใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเราจะมีการแบ่งหน้าที่กันทำงานได้อย่างเหมาะสมแล้วก็งานของเราเนี่ยจะเสร็จสิ้นครบทุกรายการเพราะเรามีผู้รับผิดชอบแต่ละงานนะคะ ทำให้เราเป็นคนเนี่ยมีความรับผิดชอบมีเหตุผลแล้วก็มีความรอบคอบในการทำงานนะคะ ที่สำคัญคือเราใช้เวลาในการทำงานได้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ายิ่งช่วงนี้มีเวลาว่างเยอะเราสามารถใช้ทักษะในการจัดการทำงานเนี่ยไปทำงานบ้านดูแลรักษาของใช้ในบ้านของเราทั้งเครื่องเรือนเครื่องใช้ไฟฟ้าและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านของเราให้มันอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ มารยาทในการทำงานเราได้เรียนไปบ้างแล้วนะคะ การทำงานเราจะต้องมีมารยาทร่วมกันในการทำงาน ซึ่งมารยาทในการทำงานร่วมกันมันมีอะไรบ้างนะคะ ต้องเป็นคนตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบ แบ่งหน้าที่ในการทำงานอย่างเหมาะสม ตั้งใจทำงาน กระตือรือร้นในการทำงาน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ร่วมงานทุกคนนะคะ และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ถ้าเขาเสนอข้อเสนอแนะว่าควรจะทำอะไรยังไงดีให้มันดีกว่านี้นะคะ การรักษาสิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน เราก็เรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ในชั่วโมงที่หนึ่งที่คุณครูได้สอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดเครื่องเรือนเครื่องใช้ไฟฟ้าไปคร่าวๆแล้วนะคะ แต่วันนี้เรามาดูกันว่า ถ้าเราจะทำความสะอาดเครื่องเรือนที่ทำมาจากไม้ พลาสติก หรือกระจก เช่น พวกตู้เสื้อผ้า โต๊ะ เก้าอี้ หรือชั้นวางของเราทำความสะอาดอย่างไรบ้างนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นออกให้หมดเลยนะคะ เมื่อปัดฝุ่นแล้วมาถึงขั้นตอนที่สองก็คือการนำผ้าไปชุบน้ำบิดให้หมาดๆแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดตามบริเวณโต๊ะของเราให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ มีข้อเสนอแนะมาว่าถ้าเราใช้น้ำยาทำความสะอาดในการฉีดพ่น เครื่องสุขภัณฑ์เครื่องของใช้ของเรานะคะ เด็กๆเราต้องดูด้วยว่าเขาใช้งานยังไงใช้ให้เหมาะสมนะคะ การดูแลรักษาของใช้ในบ้านที่ทำมาจากหนังหนังเส้นเช่นพวกโซฟาเก้าอี้นะคะ ก็จะมีการดูแลรักษาคล้ายๆกันนะคะ ก็คือหนึ่งใช้ไม้ขนไก่ปัดฝุ่นออก สองใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดนะคะ สาม ภาชนะที่เป็นอลูมิเนียมหรือพลาสติก เช่นพวกกะละมังหม้อกระทะ ถือเป็นของใช้ในครัวใช่ไหมคะ และเป็นของใช้ในบ้านด้วยนะคะ การดูแลรักษาก็คือล้างให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างจานแล้วก็คว่ำให้แห้ง ซึ่งเราทำกันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะดูหม้อนะ ถ้าภาชนะที่เป็นอลูมิเนียม สมมุติว่าใช้งานไปแล้วมันเกิดรอยรั่ว มันมีรอยรั่วนะคะ ให้เราหาแผ่นอลูมิเนียมนะคะ มาปะที่รอยรั่วกดผิวให้เรียบ เพื่อให้สามารถใช้งานต่อไปได้อีกนะคะ โดยที่ยังไม่ต้องทิ้งไปนะคะ ทีนี้มาถึงเครื่องใช้ในการทำงาน เช่นพวกจอบ เสียม เลื่อย กรรไกร ถ้าสังเกตดีๆของพวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานงานช่างงานเกษตรใช่ไหมคะ ก็มีวิธีการดูแลรักษาเหมือนกันเพราะเขาคือสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านของเราเหมือนกันนะคะ วิธีการดูแลรักษารูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย รูปเลื่อยใช่ไหมคะเลื่อยเนี่ยถ้าสมมุติว่าพ่อหรือเราเนี่ยเอาไปทำงานไปเลื่อยต้นไม้ไปเลื่อยไม้ก็ตามนะคะเมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะคะให้เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเครื่องมือมีส่วนที่เป็นโลหะให้ชโลมน้ำมันจักรตรงส่วนที่เป็นโลหะเพื่ออะไรทราบไหมคะ เพื่อป้องกันการเกิดสนิมค่ะ และสามถ้ามันชำรุดทำยังไงคะรีบซ่อมแซมทันทีถ้าซ่อมเองไม่ได้ต้องบอกใครเอ่ย ให้คุณพ่อคุณแม่ทราบนะคะ แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เป็นหมวดหมู่ให้เรียบร้อยอันนี้ก็คือวิธีการดูแลของใช้ในบ้านที่เป็นเครื่องใช้ในการทำงานทั้งเครื่องมือในการเกษตรเครื่องมือช่างนะคะเพราะสิ่งของพวกนี้เป็นของใช้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเด็กๆบ้านทุกบ้านแทบจะมีเหมือนกันทุกบ้านนะคะ อ้าวเรามาดูต่อนะคะว่า มีอะไรอีก เอ๊ะของใช้ในบ้านยังไม่หมดเหรอ อ๋อเรายังไม่ได้รู้วิธีการดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้า นะคะไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นโทรทัศน์พัดลมเตารีดกระติกน้ำร้อนนะคะไมโครเวฟ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของใช้ไฟฟ้านะคะเวลาเราจะใช้งานนะคะหรือติดตั้งให้ตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าห่างจากผนังอย่างน้อยสิบห้าเซนติเมตรนะคะ และเมื่อใช้งานเสร็จให้ถอดปลั๊กออกทุกครั้งยกเว้นตู้เย็นนะคะตู้เย็นถอดไม่ได้นะคะเด็กๆนอกจากเวลาเราจะทำความสะอาดถึงจะถอดปลั๊กตู้เย็นออกมาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเสียบกลับเข้าไปที่เดิมแต่ถ้าเราถอดปลั๊กตู้เย็นทิ้งเอาไว้เลยของในตู้เย็นมันก็จะทำไมคะ เสียหายนะคะเด็กๆคือเอ่อเลือกเครื่องขนาดเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เหมาะสมกับจำนวนสมาชิกในครอบครัวนะคะ แล้วก็ไม่ควรทำให้หม้อตัวในของหม้อหุงข้าวบุบเพราะมันจะทำให้ข้าวสุกช้าค่ะเด็กๆทราบหรือเปล่า การดูแลรักษาทำความสะอาดห้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้องนอนอ่ะดูสิคะเอามาดูกันซิเขาทำยังไงเด็กๆลองดูนะห้องนอนหนูทำตามขั้นตอนนี้หรือเปล่าคะ ถอดปลอกหมอนออกไปซัก นำเครื่องนอนไปตากแดดปัดกวาดฝุ่นที่เพดานและฝาผนังจากข้างบนลงข้างล่างนะคะ เช็ดทำความสะอาดมุ้งลวดและประตูเช็ดขอบหัวเตียงทำความสะอาดพรม เอ๊ะหนูทำตามนี้กันไหมคะกวาดและถูห้อง จัดวางสิ่งของในห้องให้เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของกลับเข้าไปเรียงเหมือนเดิมนะคะแค่นี้ห้องนอนก็สะอาดปราศจากเชื้อโรคค่ะ นี้เรามาดูกันนะคะว่านอกจากห้องนอนห้องน้ำห้องน้ำเราก็มีวิธีการทำความสะอาดเหมือนกันไปดูกันนะคะเดี๋ยวครูเป็ดให้มันขึ้นมาให้ครบก่อนนะคะ ห้องน้ำเวลาทำความสะอาดตะกี้บอกไปแล้วนะคะว่าย้ายของออกมาก่อน เสร็จแล้วราดน้ำยาทิ้งเอาไว้ปิดฝาไว้เดี๋ยวกลิ่นมันออก ไปเช็ดทำความสะอาดผนังกระจก ล้างอ่างล้างหน้าและบริเวณเคาน์เตอร์ทำความสะอาดโถสุขภัณฑ์ขัดโถส้วมขัดพื้นนะคะ แล้วก็แปรงสีฟันเก่าๆของใช้เก่าๆยาสระผมที่หมดไปเรียบร้อยแล้วแล้วยังไม่ได้ทิ้งรีบเก็บไปทิ้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจัดของเข้าที่เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการทำความสะอาดห้องน้ำค่ะ ต่อไปนะคะเป็นห้องอะไรเอ่ยห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น นะคะ เราก็มีวิธีการทำความสะอาดง่ายๆทำความสะอาดส่วน ต่างๆนะคะจากที่สูงก็คือบนเพดานลงมาก่อนนะคะลงเพดานจากเพดานลงมานะคะ ปัดฝุ่น โซฟาโต๊ะเก้าอี้นะคะที่มันปลิวลงมาเมื่อกี้ที่เราทำความสะอาดบนเพดานใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็กวาดพื้นห้องกวาดถูให้เรียบร้อย ถ้ามีพรมเช็ดเท้าก็ต้องดูดฝุ่นที่พรมเช็ดเท้าแล้วก็เอาพรมเนี่ยไปตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ ถ้ามีมุ้งลวดก็ต้องถอดมุ้งลวดออกมาล้างให้สะอาดนะคะ ผึ่งแดดให้แห้งเหมือนกันนะคะ เด็กๆดูนะคะ ต่อไปห้องสุดห้องสุดท้ายหรือยังไม่แน่ใจ ห้องครัวห้องครัวห้องครัวนี้ใช้ทุกวันเลยนะคะเพราะฉะนั้น ยิ่งต้องหมั่นดูแลรักษาความสะอาดนะคะห้องครัวก็เวลาทำความสะอาดก็เหมือนกันนะคะ เขากวาดบนเพดานกวาดหยักใยบนเพดานก่อนให้มันลงมาข้างล่างนะคะ จากที่สูงลงมาที่ต่ำนะคะแล้วก็ไปเช็ดทำความสะอาดเตาแก๊สนะคะเตาแก๊สเวลาเราทำกับข้าวมันอาจจะมีคราบน้ำมันกระเด็นติดตามบริเวณเตาแก๊สเนี่ยก็ให้ทำความสะอาดด้วยการชุบน้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำอุ่นมาเช็ดถูเบาๆนะคะมาแค่นี้คราบที่เป็นมีความมันมันก็จะหลุดออกมานะคะ วิธีการทำความสะอาดเตาแก๊สเด็กๆดูนะคะทำความสะอาดเคาน์เตอร์ครัว ล้างทำความสะอาดตู้เย็น ล้างอ่างล้างจานกวาดและถูพื้นด้วยน้ำยาทำความสะอาดนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ครูเป็ดพูดเร็วไปไหมคะเด็กๆถ้าครูเป็ดพูดเร็วไปเด็กๆก็ไปดูคลิปย้อนตั้งแต่ต้นจนจบใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณสื่อการสอนของอจทนะคะที่ครูเป็ดนำมาให้ความรู้กับเด็กๆในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเป็ดมีการบ้านก็คือให้เด็กๆนี่ ทำใบงานที่ ที่สามแล้วก็ใบงานที่สี่นะคะเรื่องการดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านนะคะ ซึ่งใบงานอันนี้นะคะเด็กๆสามารถทำได้อย่างแน่นอนเพราะว่าในช่วงเวลาที่หยุดเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ยนักเรียนมีเวลาว่างมากพอที่จะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในการทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านของเราใช่ไหมคะ อ่ะเด็กๆก็สามารถคนไหนที่ทำบ่อยๆเนี่ยจะสามารถที่จะรู้ทักษะและวิธีการจัดการให้มันสะดวกรวดเร็วแล้วก็สะอาดสำเร็จตามที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะแต่ถ้าคนไหนไม่ค่อยได้ทำความสะอาดบ้านไม่ค่อยได้ทำงานบ้านนักเรียนก็ต้องฝึกที่จะต้องทำแล้วนะคะเด็กๆเพราะว่าถ้าเราสามารถทำงานบ้านเป็นทำงานบ้านด้วยตัวเองได้มันก็จะเกิดทักษะในการทำงานของเราแล้วเราก็จะพัฒนาทักษะการทำงานให้มันเป็นระบบตามขั้นตอนงานทุกอย่างก็จะสำเร็จนะคะเป็นการฝึกการวางแผนการทำงานไปในตัวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วิชาการงานครูเป็ดขอจบแค่นี้นะคะเด็กๆทำใบงานแล้วถ่ายรูปใบงานที่ทำเสร็จส่งครูเป็ดด้วยนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ